รีวิวเครื่องเล่นเทป Panasonic ฮะ หูหิ้วตัวนี้ โมเดล อาร์ เอ็กซ์ เอฟ เอส ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีปลั๊กไฟให้ มีสายไฟให้ตรงรุ่นนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบ วิทยุถึงคืน หนึ่งร้อยแปด นะครับ ทดสอบระบบวิทยุฮะ ตัวนี้เสียงดีฮะ ระบบสตูดิโอนะครับ
เพื่อเข้าเฝ้าพระ ลำสาลี กรุงเทพกรีฑา สอง คลื่นสามัคคีพัฒนาเรดิโอ
เดี๋ยวทดสอบระบบอัดจากวิทยุนะฮะลงเทปนะครับ
เอฟเอ็มหนึ่งร้อยสี่จุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์ พื้นที่รับฟัง
ตัวนี้สภาพสวยนะฮะไม่มีตำหนินะครับ
หนองจอกคูขวา คูซ้าย สาม คลื่นอิสลามสันติชน เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้าเมกะเฮิรตซ์
โทนปรับได้ปกติหมดนะครับ
พื้นที่รับฟัง รามคำแหง ลาดพร้าว บางกะปิ สี่ คลื่น เค พี เอ็น Radio
เดี๋ยวฟังที่อัดเมื่อกี้นะครับ
เจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ พื้นที่รับฟัง ลาดพร้าว บางกะปิ สี่ คลื่น เค พี
อัดได้ปกติหมดนะครับแต่ว่าม้วน
แนวรับสำคัญบริเวณหนึ่งพันแปดร้อย
ม้วนมันไม่ได้เป็นม้วนเปล่าเสียงไม่ค่อยชัดนะ
จะอยู่ที่ระดับสองหมื่น
ทดสอบฟังระบบเทปนะครับ
ดื่มน้ำผึ้งพระจันทราพี่จะพาเจ้าไปไม่เลือน ไปเล่นสกีน้ำ
กอหน้ากอหลังได้ปกติทุกอย่างนะครับ
หรือให้เด็กไปอาบน้ำวัดสามปลื้มหรืออยากเที่ยวอวกาศไม่
มีช่องใส่ถ่านด้านหลังนะฮะ
จะยืม
เป็นถ่าน สอง เอ นะฮะ
อเมริกา ขอเพียงน้องตอบว่ารัก
ใช้ถ่าน สอง เอ ประมาณหกก้อนนะฮะ
พี่จะนั่งเนรมิตเหมือนดังว่า ให้น้องเป็นราชินีเอ้ยราชินีพี่ราชาครองสมบัติธารา หลังคาแดง
โอเคนะครับ ขอบคุณครับ